สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป่านและ Make It Luxy ค่ะ รีวิว Beauty Sci Luxury ตามหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ ในวันนี้นะคะป่านกลับมากับปัญหาโลกแตกค่ะ หลายคนเคยเจอไหมคะ เมคอัพทะเลาะกับกันแดดค่ะ เป็นขุยบ้าง เป็นคราบบ้าง หรือว่ามีสีเพี้ยนสี drop บ้าง แล้วทุกคนแก้ปัญหากันยังไงคะ เลิกใช้กันแดดไปเลย เลือกใช้เป็นเมคอัพที่มีสารกันแดดแทนแบบนี้คิดว่าเพียงพอหรือเปล่าคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่พอแน่นอนนะ เพราะปกติแล้วเนี่ยเราก็คงไม่ได้รองพื้นถึงสองข้อนิ้วมือนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าการกันแดดที่อยู่บนหน้าเราเนี่ยยังไงก็ไม่ถึงค่ะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ เราขอแวะพูดถึงตัว Avobenzone กันหน่อย ตัวนี้เนี่ยมีประเด็นนะคะในเรื่องของการที่ทำให้หน้าเราดูเหลือง หรือว่าทำให้เสื้อผ้าเราเนี่ยเป็นคราบเหลืองๆได้นะคะ ด้วยคุณสมบัติของเขาเนี่ยตัวเองเนี่ยมีสีเหลืองอยู่แล้วนะคะนิดๆแต่พอที่เขาไปจับหรือว่าทำปฏิกิริยากับโลหะนะมันก็จะทำให้เกิดสารประกอบเชิงซ้อนนะคะ ที่มีสีเหลืองที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ครีมกันแดดที่วันนี้เราเอามาให้ดูเนี่ยบางตัวก็อาจจะมี Avobenzone เหมือนกันใครกังวลตรงนี้เนี่ยเราก็จะบอกไว้ให้ วันนี้นะคะป่านมีมติที่ทั้งสองฝ่ายสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนะคะ กันแดดนะคะที่ทำให้เมคอัพของเรานะคะ ไม่เป็นขุยเป็นคราบ แล้วก็สีไม่เพี้ยน แล้วก็ยังได้งานผิวที่สวยตลอดทั้งวัน นอกจากตัวผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ วิธีการก็สำคัญค่ะหลายคนเนี่ยมาตกมาตายเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้รอให้กันแดดเซตตัวซะก่อน เวลาเราทากันแดดค่ะ เราจะต้องรอประมาณ ห้า นาทีนะคะ ให้เขาเนี่ยมีการเซตตัวแล้วเราถึงจะลงเมคอัพในขั้นถัดไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้เกิดปัญหาเป็นขุยหรือเป็นคราบได้ รู้วิธีแบบนี้แล้วนะคะ ไปรู้จักผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกมาในวันนี้ดีกว่าค่ะ วันนี้เราเลือกมาให้ถึง เจ็ด ตัวด้วยกัน จะมีตัวไหนกันบ้าง ไปดูเลยค่ะ Jungsaemmool Masterclass Ampoule Sun ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปริมาณอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่าการกันแดดค่ะจะอยู่ที่ SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกค่ะ ตัวสารกันแดดของเขานะคะ จะเป็น Chemical Sunscreen ทั้งหมดเลย หลาย ๆ ตัวประกอบกันนะคะ แต่ตัวที่เลือกมาเนี่ยค่อนข้างเป็นสารที่ใหม่แล้วก็มีความไฮโซเลยทีเดียว สารบำรุงของเขานะคะ เขาก็จะประกอบไปด้วยตัวบำรุงเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่เราเห็นหลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวไฮยานะคะ ที่ให้มาถึง แปด โมเลกุล สารสกัดจากกระบองเพชรนะคะ แล้วก็กลีเซอรีนค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้ในเรื่องของความชุ่มชื้นทั้งหมดเลย ตัวเนื้อของเขานะคะ ก็จะเป็นเนื้อเจลนะคะ ให้สัมผัสที่บางเบาแล้วก็ซึมไวมากๆ ทาลงไปแล้วเนี่ยจะให้ feel แบบ feel ของความฉ่ำความเปียกสุดๆนะคะ เวลาทาแล้วก็จะรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นค่อนข้างยาวนาน ตัวนี้เนี่ยจะมีกลิ่นเป็นกลิ่นส้มอ่อนๆนะคะ ก็ช่วยให้เรารู้สึก feel fresh ได้ค่ะในตอนเช้า YSL Pure Shot Air Thin UV Defender ค่ะ ตัวนี้ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาท ค่าการกันแดดอยู่ที่ SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเช่นกันค่ะ ตัวนี้สารกันแดดของเขานะคะ ก็จะเป็น Chemical Sunscreen ทั้งหมดหลายตัวประกอบกันนะคะ เนื่องด้วยแต่ละตัวเนี่ยก็อาจจะมีบางตัวที่ไม่ค่อย stable บ้างนะคะ หรือว่าบางตัวที่ไม่ใช่ broad spectrum ดูดซับได้แค่ช่วงสั้นๆนะคะเขาก็เลยเอามาประกอบประกอบกันนะคะ แต่ว่าใดๆก็คือมีความครอบคลุมค่ะ ตัวสารบำรุงนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นเป็นตัวกลีเซอรีนที่ให้ในเรื่องของความชุ่มชื้น มีตัวไนอาซินาไมด์แล้วก็ตัวสารสกัดจากเปลือกเลมอนด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเปลือกเลมอนจากนู่นเลยค่ะโมร็อกโกก็คือสวนพฤกษศาสตร์ของอีฟแซงนะคะ แต่ว่าใดๆคือเขาใส่มาแบบหยอกๆเบาๆนะคะ ใส่มาน้อยมาก นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีน้ำหอมแล้วก็สารแต่งกลิ่นนะคะ ในปริมาณที่เยอะพอสมควรนะคะ ถึงแม้ว่าสารสกัดเปลือกเลมอนจะใส่มาไม่เยอะ แต่กลิ่นเลมอนเยอะมาก เนื้อของเขานะคะจะเป็นความแบบเป็นเนื้อเหลวเลย ไม่ใช่น้ำนมนะ ออกเป็นไปทางน้ำเลยแหละ ทาไปตอนแรกเนี่ยจะมีความมันๆอยู่นิดหน่อยนะ แต่ว่าพอทาไปแล้วเนี่ยเขาสามารถซึมได้ไวมากๆ ซึ่งตัวเนี้ยเวลาที่เราเอาไปอยู่ใต้แบบเมคอัพอ่ะ มันให้งานผิวที่สวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆ Ipsa Sun Shield SPF ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  เล็กมาก สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ค่าการกันแดดก็อย่างที่บอกไป SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ตัวนี้เนี่ยสามารถกันน้ำได้ด้วย สารกันแดดนะคะที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยมีทั้ง Physical Sunscreen อย่าง Zinc Oxide แล้วก็ Titanium Dioxide นะคะ รวมถึงตัว Chemical Sunscreen ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเราดูว่าเอ้ยมี Physical Sunscreen ร่วมกับ Chemical Sunscreen เนี่ยมีค่าการกันในพวกแบบ เอช อี วี หรือเปล่าเนาะ High Visible Light เนี่ยนะคะ เราไปอัปเดตมาดูแล้วนะคะ ตัว Titanium Dioxide กับ Zinc Oxide นะคะ ก็ไม่ได้กันได้ขนาดนั้นนะคะ ในส่วนของ Blue Light นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวงานวิจัยที่แบบออกมาตรงนี้ให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็ยังกันในเรื่องของรังสี ยู วี เอ UV บี เหมือนกับเพื่อนๆนะคะ ในแง่ของสารบำรุงค่ะ ตัวนี้ก็จะมีไฮยาสคูเทเลียค่ะ ที่ใส่ลงมาแบบไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็จะไม่ได้คาดหวังผลอะไรได้มากขนาดนั้นนะ ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมนะคะ สูตรของเขา แต่ว่ามีแอลกอฮอล์ค่ะ ถ้าเกิดใคร concern เรื่องนี้ก็อาจจะต้องระวังไว้หน่อย ตัวเนื้อของเขาค่ะ เป็นเนื้อน้ำนมนะคะ ที่สามารถหายไปได้ไว แต่คือไม่ได้แบบซึมนะ ก็คือตัวของเขาเนี่ยยังแบบทิ้งฟิล์มไว้อยู่นะคะ แบบเวลาพอเราลงรองพื้นไปแล้วเนี่ยทำให้ผิวงานผิวอะไรเงี้ยทำได้สวยมากๆ แล้วก็ตัวนี้ด้วยความที่เขามีไทเทเนียมไดออกไซด์เนาะ มันก็จะช่วยปรับผิวของเราเนี่ยให้ bright ขึ้นเฉดหนึ่งนะ แต่ว่าไม่วอกไม่เทาแน่นอน Kanebo Well of Day ค่ะ ตัวนี้ SPF ห้าสิบ นะคะ พี เอ สาม บวก ตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบ กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สารกันแดดที่เขาเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็น Chemical Sunscreen ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเก่าใหม่ปะปนกันไป แต่ก็ถือว่าครอบคลุมช่วงของรังสี UV ได้ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Lamella UV Protection เป็นเทคโนโลยีที่ค่าการกันแดดนะคะ คือการปกป้องรังสี UV ร่วมกับการมอบความชุ่มชื้นได้อย่างยาวนานนะคะ Lamella เนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างที่แบบเป็นลักษณะชั้นบางๆนะคะ ของตัวชั้น oil แล้วก็ชั้นน้ำก็จะทำให้โครงสร้างเนี้ยค่ะ ค่อยๆ ปลดปล่อยนะคะ ตัวสาร น้ำแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นเนี่ยตลอดถึง สิบสอง ชั่วโมง ตัวสารบำรุงนะคะในแง่ของความชุ่มชื้นเนี่ยเขาก็จะมีกลีเซอรีนนะคะแล้วก็จะมี เอช เอ ถึงแม้ว่าจะใส่ลงไปในปริมาณที่น้อยมากๆ นอกจากนี้เนี่ยยังมีสาร antioxidant ที่เราจะเห็นเนี่ยก็จะมีตัวรากมัชเมลโล่นะคะสารสกัดจากใบชาแล้วก็สารสกัดจากบิลเบอรี่ที่จริงๆแล้วเนี่ยสารพวกนี้ก็ถือว่าเป็น antioxidant ที่ดีเลยนะแต่ว่าดูจากปริมาณแล้วเนี่ยก็ใส่ลงไปในปริมาณที่น้อยมากๆอีกแล้วเออก็เลยคาดหวังในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระอาจจะได้ยากนิดนึง ตัวเนื้อของเขานะคะเป็นเนื้อเซรั่มนะคะก็สีขาวออกชมพูนิดนึงจะมีกลิ่นหอมของดอกไม้อ่อนๆนะคะตัวนี้เนี่ยให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเลยเวลาลงผิวแล้วสวยมากแต่แต่เลยนะคะจะมีข้อเสียในเรื่องถ้าเกิดสมมติว่าเราไปโดนน้ำอะไรแบบนี้มันอาจจะเละได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือเหมาะกับแต่งหน้าอยู่ในห้องแอร์สวยๆตัวนี้เป็น Elixir Daily UV Protector นะ สามสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท ค่าการกันแดดอยู่ที่ SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ตัวนี้เนี่ยมีสารกันแดดจะเป็นตัว Physical Sunscreen อย่าง Zinc Oxide นะคะแล้วก็จะมีตัว Chemical Sunscreen ด้วยค่ะสารบำรุงให้ความชุ่มชื้นนะคะก็จะมีกลีเซอรีนเป็นหลักนะคะแล้วก็จะมีไฮยามี Soluble Collagen บ้างประปรายเล็กน้อยอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ Tranexamic Acid นะคะอยู่ในลำดับต้นๆของ Ingredient List เลยนะตัว Tranexamic Acid เนี่ยก็จะช่วยลดการทำงานของ เอนไซม์ Tyrosinase นะคะก็จะช่วยลดความหมองคล้ำลดเลือนจุดด่างดำได้นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสารสกัดธรรมชาติจากโรสแมรี่นะคะซากุระแล้วก็ใบชาใส่ลงไปเนี่ยอาจจะคาดหวัง antioxidant นะคะแต่ว่าใส่ลงไปน้อยมากๆอีกเช่นเดียวกันตัวนี้นะคะมีทั้งน้ำหอมแล้วก็มีแอลกอฮอล์ด้วยถ้าใครกังวลตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังหน่อยตัวเนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อเซรั่มที่มีสีแบบขาวออกนวลๆเล็กน้อยนะคะเวลาทาไปแล้วเนี่ยก็สามารถซึมซาบได้ไวกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ
ตัวนี้เป็น ISDIN Age Repair Fusion Water ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ห้าสิบมิลลิลิตร ค่าการกันแดดนะคะอยู่ที่ SPF ห้าสิบ พี เอ สี่ บวกตัวสารกันแดดนะคะก็จะเป็นตัว Chemical Sunscreen ทั้งหมดอยู่หลายๆตัวอยู่ร่วมกันค่ะในสูตรนี้นะคะก็จะมีสารที่ให้ความชุ่มชื้นเนี่ยก็คือกลีเซอรีนแล้วก็ไฮยาแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยเขามี antioxidant ค่ะตัวอื่นๆนะในสูตรอื่นๆเนี่ยเขามี tocopherol เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเหมือนใส่เพื่อไป stabilize สูตรให้สูตรมันคงตัวขึ้นนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาใส่มาทั้ง tocopherol นะคะ tocopheryl acetate ascorbic acid ascorbate ด้วยนะคะอนุพันธ์ทั้งวิตามินซีและวิตามิน E อยู่ด้วยกันนะตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า antioxidant เนี่ยมีความสำคัญกับสารกันแดดมากๆนะเวลาที่เราโดนแดดใช่ไหมมันก็จะก่อให้เกิดอนุมูลอิสระและอนุมูลอิสระตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดผิวเหี่ยวผิวแก่นั่นเองวิตามินซีกับวิตามิน E เนี่ยก็มีการศึกษาทาวิตามินซีวิตามิน E ไปเนี่ยมันก็จะช่วยปกป้องเซลล์ผิวนะคะไม่ให้ถูกทำร้ายโดยแสงแดดเนอะแล้วก็ป้องกันในเรื่องของ photoaging รวมถึง มะเร็งผิวหนังอีกด้วย ในช่วงท้ายๆของ ingredient list นะคะ เราจะเจอตัว plankton extract เข้าใจว่าจะเป็นตัว ดี เอ็น เอ repairsome นะคะ อย่างที่แบรนด์พูดถึงก็คือมีหน้าที่ในการฟื้นฟูหรือว่าซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ของเซลล์นะคะ ที่ถูกทำร้ายด้วยแสงแดด แล้วก็นอกจากนี้นะเราก็ยังเจอตัวเพปไทด์นะคะ เพปไทด์ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยเนาะ แล้วตัวเพปไทด์ คิว เท็น นะคะ ที่ช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์โคเอนไซม์ คิว เท็น แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพ antioxidant ให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าสูตรของ ISDIN นะคะ ครบเครื่องมากๆ ทั้งในแง่ของสารกันแดดนะคะ เป็น antioxidant ด้วย แล้วก็จะมีตัวที่ช่วยซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ของเซลล์ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่า formulate มาได้แบบปกป้องผิวอย่างแท้จริงเลย ตัวกันแดดของเขานะคะ ทางแบรนด์เคลมว่าสามารถทาลงบนผิวเปียกได้นะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะสำหรับคนที่ต้องการจะไปดำน้ำนะคะ นี้เขาก็เป็นมิตรกับปะการังอีกด้วยนะคะ ตัวเนื้อของเขานะจะเป็นเนื้อครีมที่ทาลงไปแล้วเนี่ยซึมไวนะ แต่ว่าเราจะเห็นฟิล์มที่เคลือบอยู่บนผิวเนี่ยได้ค่อนข้างชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราจะต้องเมคอัพต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังที่จะไม่ถูหน้าเราจนเกินไปนะคะ เพราะว่าฟิล์มตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นอยู่บนผิวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเล็กน้อยค่ะ
Shiseido The Perfect Perfector ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร
ค่าการกันแดดนะคะอยู่ที่ SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก สารกันแดดที่เขาเลือกใช้นะคะ มีทั้ง Physical Sunscreen อย่าง Titanium Dioxide นะคะ Zinc Oxide และก็ Chemical Sunscreen มาให้แบบจุกๆเลยค่ะ ในแง่ของสารบำรุงนะคะ เขาก็จะมีกลีเซอรีนให้ความชุ่มชื้น พวก Antioxidant นะคะ อย่าง Tocopherol แล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติหลายๆตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากใบชา จากสตรอเบอรี่ จากชมพู่น้ำดอกไม้ ตัวนี้เนี่ยพอเราไป search ดูแล้วเนี่ยเขาก็มีผลนะคะในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระต้านริ้วรอยได้ จะมี Sophora Root ที่ช่วยลดการสร้างเม็ดสีได้ คือถ้าเราดูเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลย แต่เขาใส่มาในปริมาณที่น้อยมากอีกแล้ว คือถ้าเราไปดูแบรนด์เคลมอะเราจะเห็นว่าเขาอะมีแบบสารลิขสิทธิ์อะไรแบบเนี้ย เทคโนโลยีลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยหลายตัวมากหลายชื่อมากเลย ซึ่งก็น่าจะมีไอสารสกัดพวกเนี้ยอยู่ในนั้นเนี่ยแหละ เขาไม่เปิดเผยอะเราพยายามหาแล้วนะ แต่ว่าเราหาไม่เจอเลย แล้วพอไปหาแยกทีละตัวอย่างเงี้ย มันก็เจอในปริมาณที่แบบต้องใช้เปอร์เซ็นต์เยอะไง เพราะนั้นเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าการรวมกันแล้วอย่างเงี้ยมันจะมีผลอะไรหรือเปล่าเนาะ ก็ถ้าแบรนด์ได้ยินนะคะ ก็ฝากด้วยนะ ฝากเปิดเผยนิดหน่อยนะคะ เปิดเผยให้รู้บ้าง ตัวสูตรของเขานะคะ ก็จะมีทั้งน้ำหอมแล้วก็มีแอลกอฮอล์นะ ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเนื้อน้ำนมนะคะ แต่ว่าทาไปแล้วเนี่ยมันจะมีความ matte คือทาไปแรกๆอ่ะจะรู้สึกมันๆนะ แต่ว่าพอทาไปแล้วอ่ะให้ความ matte ไปเลย เราแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันจะควบคุมความมันได้ระดับหนึ่ง ทาไปเนี่ยก็จะทำให้แบบผิวเนี่ยมีความสว่างขึ้นเฉดหนึ่งนั้นด้วยความที่เขามี physical sunscreen ด้วยเนาะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตัวเนื้อของเขาเนี่ยเป็นเนื้อที่แบบใกล้เคียงความเป็น primer มากๆ ก็คือสมฐานะ Shiseido ที่แบบคิดค้นกันแดดมาแบบหลักร้อยปีนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าในเชิง cosmetic เนี่ยเขาสามารถทำได้ดีมากๆ แล้วก็อยากจะพูดถึงตัว เทคโนโลยีตัวนี้หน่อยนะ ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้รู้ข้างในคืออะไรนะ แต่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ เรียกว่า Synchro Shield นะคะ Wet Force แล้วก็ Heat Force ก็คือเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยถ้ายิ่งโดนน้ำหรือยิ่งโดนความร้อนเนี่ย ก็จะทำให้ประสิทธิภาพการกันแดดของเขาดีขึ้นยิ่งด้วย ตอนสรุปกันแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยทุกๆตัวอย่างที่เราแนะนำนะก็คือไม่มีปัญหากับเมคอัพนะคะ สามารถลงก่อนเมคอัพได้ทั้งหมดเลยไม่สร้างปัญหาแน่นอน แต่ละคนก็อาจจะมี factor ที่กังวลแตกต่างกันนะ ตอนนี้เราก็จะมาสรุปให้ฟัง ตัวแรกเลยที่เราติดกันไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ก็คือ Avobenzone ตัวไหนบ้างนะคะ Avobenzone อยู่ในสูตรนะก็คือ YSL Kanebo แล้วก็ ISDIN ค่ะ แต่ถ้าเกิดทุกคนมองหากันน้ำกันเหงื่อนะคะ หรือว่าเป็นสาย Activity นะคะ ที่เราจะแนะนำก็จะมี Ipsa ISDIN แล้วก็ Shiseido ค่ะ แต่ถ้าไปทะเลแล้วจะไปดูปะการัง ISDIN ได้ตัวเดียวเลยค่ะ ในหมวดของกันแดดดีบำรุงเด่นนะคะ ตัวนี้ติดมา สอง ตัว ถ้าเน้นในเรื่องของ whitening เนี่ย เราจะให้เป็นตัว Elixir เน้นของเรื่องแบบกันแก่กันเยินอย่างเงี้ย ก็จะเป็นทาง ISDIN ชนะเลิศค่ะ ผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย ผิวแห้งนะคะ ปั่นเชียร์ Jungsaemmool ค่ะ ตัว Jungsaemmool เองเนี่ยเขาให้ความชุ่มชื้นได้แบบยาวนานมากๆ เขามีการทดสอบการระคายเคืองด้วย ถึงแม้ว่ากลุ่มตัวอย่างอาจจะไม่ได้เยอะมากนะประมาณ สามสิบ คนเนี่ย แต่ว่าถ้าเทียบกันในกลุ่มเนี้ยก็ถือว่าน่าเชื่อถือสุด แต่ถ้าใครไม่ได้แพ้ง่ายนะ แล้วแบบมีผิวแห้งอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ และกลิ่นโอเคกว่าก็คือ Kanebo นะคะ ตัวนี้ก็เน้นอยู่ในบ้านอยู่ในห้องแอร์นะ อย่าลืมในเรื่องของการโดนน้ำเนี่ยตัว Kanebo ทำไม่ได้เลย ผิวแห้งไปแล้วแน่นอน ผิวมันผิวผสม เราเชียร์อะไรเราเชียร์ Shiseido ค่ะ ตัวนี้ช่วยผิว matte ขึ้นหนึ่งระดับ และสุดท้ายเลยในเรื่องของการแต่งหน้าคือทุกตัวทำให้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าต้องการงานผิวสวยๆเลยก็คือ Yves Saint กับ Ipsa ค่ะ ชนะ ก่อนจะจากกันไปนะคะฝาก trick เล็กๆน้อยๆว่าทากันแดดไปแล้วแต่งหน้าไปแล้ว แล้วถ้าระหว่างวันอยากซ้ำทำยังไง อย่างแรกเลยถ้าเรามีสเปรย์กันแดดก็จะใช้เป็นสเปรย์กันแดดก็ได้ หรือว่าจะใช้เมคอัพอย่างพวกแป้ง compact อะไรเงี้ยที่แบบว่ามีค่ากันแดดสูงๆอย่างเงี้ยมาตบๆตัวเนี้ยก็ช่วยได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าอยากใช้เป็นครีมกันแดด หรือว่าเป็นครีมเนื้อเซรั่มแบบที่เราแนะนำกันมาเนี่ยตัวนี้ก็สามารถทำได้นะคะ โดยการใช้เป็นพวกฟองน้ำนะคะ ค่อยๆ dab ลงไปเบาๆทั่วๆ บริเวณผิวที่เราต้องการป้องกันเพิ่มเติมค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยหาทางออกปัญหาการตีกันของเมคอัพแล้วก็กันแดดให้กับทุกคนได้ รอบหน้ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเมคอัพหรือว่าสกินแคร์อะไรอีกก็ฝากเมนไว้ได้เลยนะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง GURUCHECK ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ